อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เรายังต้องเกาะติดตามสถานการณ์คือสถานการณ์น้ำท่วมทั่วประเทศไทยนะคะหลายพื้นที่ยังน่าห่วงค่ะขณะนี้มวลน้ำเหนือที่ไหลเข้าสู่จังหวัดปทุมธานีน้ำไหลทะลักเข้าหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนนะคะซึ่งทำให้ระดับน้ำณขณะนี้สูงกว่า1เมตรนอกจากนี้น้ำที่ไหลจากจังหวัดสุโขทัยเข้าสู่พื้นที่จังหวัดพิษณุโลกทำให้หลายอำเภอในอำเภอบางระกำค่ะได้รับความเดือดร้อนเช่นกัน ชาวบ้านชุมชนคุ้มแม่พระยาตำบลบางระกำอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกต้องกินนอนอยู่กับน้ำแบบนี้บางจุดระดับน้ำสูงกว่า1เมตรแล้วนะคะชาวบ้านหลายคนต้องสร้างที่พักอาศัยชั่วคราวบริเวณปากทางเข้าชุมชนเนื่องจากน้ำจากแม่น้ำยมเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านจนไม่สามารถอยู่อาศัยได้ชาวบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าบ้านของตัวเองอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำและอาศัยอยู่คนเดียวจึงเลือกที่จะมาปลูกที่พักอาศัยชั่วคราวอยู่ภายนอกเพราะว่าน้ำขนาดนี้เข้าท่วมทั้งหลังแล้วก็เชื่อว่าจะต้องอาศัยอยู่บริเวณนี้ไม่ต่ำกว่า3เดือนก่อนที่น้ำจะลดลงค่ะไปฟังเสียงความเดือดร้อนของชาวบ้านกันหน่อยค่ะ
มันท่วมข้างบนอ่ะ
อ๋อ
ถ้าปีนั้นมันท่วมข้างบนทีแล้วอ่ะ
อ๋อ
ที่บ้าน อยู่นะ
ครับ
ที่อยู่ที่บนพื้นบ้านนี่นะที่เราลงไปมันประมาณแค่นี้แล้ว
ครับ
ที่พื้นบ้านเลยนะ
อืม
นี่เรากลัวถ้ามีพายุอะไรมาเราก็กลัวมันจะขึ้นถึง
ครับ
เราก็ต้องทิ้งออกมาก่อนเพราะเรากลัวตัวคนเดียวอะ นอนก็นอนคนเดียวอะ
อ๋อ ครับแล้วมาอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยครับเราต้องทำยังไงบ้างต้องซื้อไม้ซื้ออะไร
ซื้อหมดเลยนะซื้อไปหมดตั้ง7,000แล้ว
ทางฝากฝั่งโครงการชลประทานพิษณุโลกระบุค่ะว่าปริมาณน้ำในแม่น้ำยมที่อำเภอบางระกำปัจจุบันระดับน้ำสูง8เมตร25เซนติเมตรสูงกว่าตลิ่ง1เมตร85เซนติเมตรและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นชั่วโมงละ1เซนติเมตร ส่วนแม่น้ำยมสายเก่าในเขตอำเภอพรหมพิรามและอำเภอบางระกำมีระดับน้ำสูงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะรับน้ำต่อจากจังหวัดสุโขทัย